สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ศูนย์หกสามสิบสาม นาทีโดยประมาณนะครับ สำหรับเช้านี้จะมาเล่าประสบการณ์เรื่องราวส่วนตัวที่ผมออกกำลังกายมาได้อะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเท้าความนิดนึงนะครับ น้ำหนักผมอยู่ที่ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ กิโลนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกความดันของผมก็สูงครับ ผมมีความดันสูงอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็เบาหวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็มีโรคเกาต์นะครับ โรคประจำตัวของผมนะครับ ก็เลยควบคุมอาหารเป็นหลักนะครับ ทานอาหารก็จะเน้นผักเป็นหลักนะครับ เนื้อสัตว์ก็จะไม่ค่อยทานนะครับ คือยิ่งเป็นเครื่องในสัตว์ก็ยิ่งไม่ทานเลย ไม่ใช่ไม่ทานซะเลย ทานอยู่แต่ทานน้อยหน่อยนะครับ ถึงกับไม่ทานเลยนะครับ เพราะว่าตอนหลังมา เอ่อพอผมไม่ทานปุ๊บ ร่างกายเราก็จะรู้สึกไม่ปวดกับโรคเกาต์ไม่ไปไม่ไปเอ่อขัดกับกรดยูริกนะครับ อันนี้คือในส่วนของเอ่อกรดยูริกของโรคเกาต์นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการไม่ทานเนื้อสัตว์ พอไม่ทานเนื้อสัตว์ปุ๊บ เนื้อเนื้อของผมก็ค่อนข้างที่จะกล้ามเนื้อของผมค่อนข้างที่จะฝ่อนะครับ ใช้คำว่าฝ่อเลยนะครับ ถ้าเกิดน้องๆท่านใดทานอาหารที่ครบห้าหมู่นะครับ ร่างกายของเราจะดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ที่มาของตัวผมว่าผมไม่ค่อยไปโฟกัสเรื่องของกล้ามเนื้อเท่าไหร่ ผมจะโฟกัสเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะครับ สุขภาพเป็นหลักนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวผมเวลาที่ผมออกกำลังกายออกทุกท่วงท่าไม่ว่าเป็นท่าไหนก็แล้วแต่ท่า basic เบื้องต้นนะครับ วิ่งรอบห้องครับ กระโดดเชือกมือเปล่ากระโดดอย่างนี้นะครับ กระโดดไปกระโดดมานะครับ หมุนไหล่หมุนอะไรอย่างนี้นะครับ ซ้ายขวาหรือว่าจะยกมือขึ้นอย่างนี้นะครับ ประสานกันนะครับ ฝึกผายปอด ฝึกลมหายใจนะครับ อย่างนี้นะครับ ห้าสิบ หกสิบ ครั้ง หนึ่งร้อย ครั้งก็ว่าไปนะครับ โยกเอวโยกอะไรทำทุกท่วงท่านะครับ ท่า basic นู่นนี่นั่นนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมาเน้นเล่นลูกกิ้งตกสุดท้ายนะครับ ผมจะไม่โฟกัสว่า หุ่นทำไมไม่ firm six pack ทำไมไม่ขึ้น กล้ามทำไมเล็กจัง อกทำไมไม่ใหญ่ จะเน้นสุขภาพเป็นหลักนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ การเล่นลูกกิ้งผมในในหนึ่งวันของผมนะครับ เล่นลูกกิ้งนะครับ ผมจะเล่นท่ายืนนะครับ ยกละสิบครั้งนะครับ ยกละสิบครั้ง ท่ายืนสามยกก็สามสิบครั้ง ท่า basic นะครับหนึ่งร้อยครั้งนะครับ ยกแรกจะอัดเต็มที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้ง ยกที่สองก็ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้ง ยกสุดท้ายก็ ยี่สิบถึงสามสิบ แล้วแต่จังหวะยกนั้นๆที่ได้มากได้น้อย แต่รวมกันแล้วให้มันได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับ ก็ เลยมาเล่าสู่กันฟังครับว่าไม่ค่อยจะไปโฟกัสเรื่องของกล้ามเนื้อเท่าไหร่นะครับ จะเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ หก นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์หก ห้าสิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ มาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จากคลิปเมื่อสักครู่นะครับ การเล่นลูกกิ้ง เรื่องราวส่วนตัวที่ผมเล่นลูกกิ้งมานะครับอ่ะเล่นลูกกิ้งท่ายืนนะครับ การเล่นลูกกิ้งท่ายืนอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะไม่เน้นจะไม่โฟกัสเรื่องของสุขภาพตรงนี้ทำไมไม่ขึ้นตรงซิกแพคตรงนี้ทำไมอย่างนู่นนี่นั่น ผมจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของหุ่นนะครับ ผมจะโฟกัสเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เวลาเป็นหลัก แล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราเหนื่อยนะครับอ่ะเล่นท่ายืนก็อย่างที่ผมบอกอยู่แล้วครับ การจับของผมก็คือแบห้านิ้วจับลงไปอย่างนี้ แบห้านิ้วจับลงไปอย่างนี้นะครับ เท้าชิดเท้าห่างก็ไม่เป็นไรนะครับทำเท่าที่เราทำได้ แล้วก็เวลาดันลูกกิ้งออกไปดันออกไปช้าๆด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ดู ว่ากำลังเรามีแค่ไหนเราไปได้แค่ไหนนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมมีวิธีพักอย่างไร ในยกหนึ่งยกหนึ่งผมเล่นนะครับ ยกยกหนึ่งเนี่ยสิบครั้งนะครับ แล้วก็พัก ใช้เวลาพักยังไงทำอย่างไรถึงได้จะหายเหนื่อย ใช้เวลาพักนานแค่ไหนก่อนที่จะไปเล่นยกยกที่สองก่อนที่จะไปเล่นยกที่สามนะครับ ยกละสิบครั้งนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับ เท้าห่างเท้าชิดก็แล้วแต่นะครับ ดันออกไปช้าๆอย่างนี้นะครับ ทำได้เท่านี้ ก็ดึงกลับมาสำหรับคนที่ทำได้เท่านี้นะครับ แต่ถ้าเราคิดว่ามั่นใจว่าไปสุดได้ก็อัดเต็มที่นะครับ ก็ส่งไปเลยนะครับ เก่งไว้ปึ๊บ ดึงกลับมานะครับ ดันออกไป ช้าๆนะครับ เก่งไว้ ดึงกลับมานะครับ ดันออกไปช้าๆนะครับ เก่งไว้ อึ๊บ ดึงกลับมานะครับ เวลาที่ท่านยืนขึ้นนะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งก้าวขา ชูมือขึ้นสูงๆนะครับกั้นลมหายใจไว้ปล่อยลมหายใจออกยาวๆทำสักสองสามครั้งสี่ห้าครั้ง จนเรารู้สึกหายเหนื่อยนะครับ ถึงค่อยเดินออกไปนะครับเราจะไม่ได้ถลาหรือเซหรือล้มได้นะครับ แล้ววิธีพักของผมก็คือผมจะไม่ไปนั่งพักนะครับ เราก็มาออกกำลังกายท่าบริหารอื่นๆรอ นะครับท่าเบาๆนะครับสลัดขา สลัดมือ หมุนแขน โยกเอว นะครับรอ ถ้าเรารู้สึกดีแล้วปุ๊บเราก็ไปเล่นยกที่สอง ต่อไปนะครับยกที่สาม ก็ทำอย่างนี้เช่นกันนะครับในแต่ละยกนะครับ พอเสร็จจากเล่นลูกกิ้งท่ายืนเสร็จก็ไปเล่นท่าเบสิกคุกเข่าก็ทำเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับประสบการณ์ส่วนตัวครับสวัสดีครับผม